สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามฟังรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลัง เราพบกันทางเสียงเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลาประมาณ 8 น.ถึง 8:30 น.โดยมีผมธนบัตรใจอินอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เราจะค้นคว้าข้อมูลและต่อลมหายใจให้กับความทรงจำเก่าๆให้ได้มีชีวิตโลดแล่นกับสังคมร่วมสมัยอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าความรู้เก่าๆก็นับเป็นเรื่องใหม่เสมอนะครับทุกครั้งที่เราได้รู้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับครั้งที่แล้วได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของชาตินั่นก็คือธงชาติไทยนะครับครั้งนี้นี่จะขอนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตทั่วๆไปบ้างนะครับก็คือเรื่องของการขึ้นบ้านใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลสำคัญจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับซึ่งระบุเอาไว้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับ ประเพณีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือเราเรียกโดยลำลองว่าการขึ้นบ้านใหม่นั้นนะครับ นับเป็นการทำบุญในโอกาสที่ใครคนใดคนหนึ่งของครอบครัวนะครับที่จะต้องเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังใหม่ซึ่งเป็นสิทธิ์นะฮะเป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองแล้วก็ครอบครัวไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ปลูกสร้างขึ้นเองหรือว่า ซื้อหามาโดยวิธีใดก็ตามนะครับแต่ว่าต้องไม่ใช่เป็นบ้านเช่า มักจะไม่นิยมเป็นบ้านเช่านะครับหรือได้ทำบุญร่วมกันตักบาตรเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองและผู้อยู่อาศัย ก็จะมีความเชื่อที่ต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ตัวอย่างเช่นความเชื่อของชาติพันธุ์มอญนะฮะเมื่อจะขึ้นบ้านใหม่เนี่ยก็จะมีการเลือกและกำหนดวันว่าวันไหนควรทำอะไรบ้างตามประเพณีโบราณนั้นๆนะครับก็มีการกำหนดเอาไว้ว่าสำหรับให้เลือกวันดีๆเอาไว้แล้วนะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์นะท่านให้เว้นวันเสาร์นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นวันอัปมงคล เป็นสิ่งที่บรรพชนหรือว่าบรรพบุรุษห้ามเอาไว้อย่างเด็ดขาดว่าห้ามทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในวันเสาร์นะฮะเมื่อเลือกวันดีแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการตะเตรียมจัดสิ่งของต่างๆสำหรับคนถือหรือแบกหามสิ่งของขึ้นบ้านใหม่ให้ตรงกับวันนั้นๆตามหลักประเพณีโบราณนะครับ สมมุติว่าท่านขึ้นบ้านใหม่ในวันอาทิตย์ก็จะมีการ จัดเตรียมคนให้ถือพระพุทธรูปจะมีแก้วแหวนเงินทองนะในการเดินนำหน้าขึ้นไปก่อนส่วนสิ่งของอื่นๆก็จะมีคนถือตามขึ้นไปทีหลังนะครับ สำหรับวันจันทร์จะมีคนถือเสื่อฟูกหมอนมุ้งนะเดินนำหน้าขึ้นไปก่อนส่วนสิ่งของอย่างอื่นก็จะให้คนถือตามขึ้นไปทีหลัง สำหรับวันอังคารนะครับก็จะมีการจัดเตรียมลำดับแรกเนี่ยก็จะเป็นเงินทองทุกรูปแบบนะครับเดินนำหน้าขึ้นไปก่อนนะฮะวันพุธทุกคนจะต้องรับประทานอาหารคาวหวานนะให้อิ่มท้องอิ่มหนำสำราญเสียก่อนนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีก็จะมีการให้คนถือธูปเทียนดอกไม้เดินนำหน้าขึ้นไปก่อนนะครับในวันศุกร์นี่จะให้คุณพ่อคุณแม่นะฮะเดินนำหน้าขึ้นไปแต่ถ้าหากกรณีที่ สูญเสีย คุณพ่อคุณแม่นะก็อาจจะมอบหมายให้ปู่ย่าตายายลุงป้าอาจจะเป็น ญาติสนิทในครอบครัวนะครับเดินนำหน้าขึ้นไปก่อน นอกจากนี้นะครับยังมีชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มที่มีการนับถือขนบธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติอย่างเคร่งครัดกันนะครับเช่นชาวปะหล่องซึ่งเป็นชาติพันธุ์เป็นชนกลุ่มน้อยหนึ่งในประเทศจีนนะครับที่อาศัยอยู่แถบประเทศพม่าบางส่วนก็อาจจะอยู่บริเวณชายแดนไทยที่อพยพเข้ามาในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีการขึ้นบ้านใหม่เช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะในระหว่างที่ยังไม่ได้เข้าไปปลูกบ้านนะถ้าหากมีสิ่งผิดปกติเข้าไปในเรือนที่ปลูกใหม่ก็จะมีการพิธีลบล้างความไม่ดีนะครับก็คือพิธีแก้มีการนำข้าวปั้นมาปั้นเป็น5ก้อน ย้อมให้เป็นสีต่างๆนะครับประกอบไปด้วยสีแดงสีเขียวสีดำสีเหลืองสีขาว จะตัดกระดาษสีต่างๆนะทำเป็นธงเสียบ ปักที่ก้อนข้าวให้สีตรงกันนะครับหลังจากนั้นก็จะนำแกง ยาสูบผสมปนอยู่ในก้อนข้าวเหล่านั้นเล็กน้อย นะครับจัดหาขันน้ำให้ขันหนึ่งแล้วก็นำของเหล่านั้นเนี่ยไปวางไว้ที่ประตู หน้าต่างนะแล้วก็จะมีการพูดคาถานะขว้าง ปั้นข้าวออกไปแล้วก็สาดน้ำในขันนั้นตามไปด้วยและถ้าหากว่ามีสุนัขกินข้าวที่ขว้างไปนั้นก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับสามารถลบล้างสิ่งที่ไม่ดีได้สำเร็จ แต่ข้อมูลระบุว่านะครับส่วนใหญ่ในการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เกิดจากการที่มนุษย์นะมีความเชื่อในอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังเร้นลับเหนือธรรมชาตินะครับบ้านใหม่ก็จะมีเจ้าที่หรือ ภูตผีปีศาจสิงสถิตอยู่นะครับหรือว่าในบางกลุ่มชนก็อาจจะเชื่อเรื่องของผีบรรพบุรุษนะครับที่มีอำนาจจะดลบันดาลให้ลูกหลานหรือคนที่พักอาศัยเนี่ยมีอันเป็นไปในวิถีทางต่างๆนะครับทั้งในด้านการให้โทษหรือว่าอาจจะให้คุณเพราะฉะนั้นการเซ่นสรวงการกราบไหว้บูชานะครับการแสดงความเคารพนับถือต่อ สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นวิญญาณหรืออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็น่าจะส่งผลให้ตนเองและครอบครัวสามารถอยู่เย็นเป็นสุขได้นะฮะเพราะว่าอำนาจเร้นลับนะครับที่จะให้คุณแก่ตนนะฮะเพราะการทำบุญขึ้นบ้านใหม่จึงเป็นการบอกกล่าวแล้วก็ คล้ายๆกับขอที่ขอทางจากอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้น ที่อาศัยอยู่ในบ้านหรือว่าบริเวณรอบๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของตนเองและครอบครัวนะครับ และสำหรับประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ของชาวไทยพุทธก็มักจะมีการประกอบพิธีทางศาสนานะครับชาวไทยพุทธก็จะนิยม นิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะฮะจำนวนไม่น้อยกว่า5รูป แต่ก็อาจจะไม่เกิน9รูปนะมาสวดมนต์ให้พรมีการฉันอาหารไม่จะเป็นอาหารเช้าหรืออาหารเพลซึ่งเจ้าของบ้านก็จะมีการจัดเตรียมสิ่งของต่างๆที่ใช้ในพิธีนะให้ครบถ้วนพร้อมเพรียงนะไม่ว่าจะเป็น พระพุทธรูปนะครับสายสิญจน์ภาชนะสำหรับใส่น้ำพระพุทธมนต์หรือว่าขันน้ำมนต์นะครับใช้ประพรมอาสนะนะครับธูปเทียนดอกไม้ต่างๆสำหรับการ ประกอบพิธีก็อาจจะมีหลายรูปแบบนะครับแต่โดยมากก็มักจะนิยมอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะฮะอาราธนาพระสงฆ์สวดมนต์ให้พรนะครับมีการถวายภัตตาหาร ทั้งนี้เนี่ยเมื่อเสร็จพิธีแล้วพระสงฆ์ก็จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่เจ้าของบ้านนะหรือว่าคนที่มาเข้าร่วมงานนะครับพรมสถานที่ต่างๆทั่วบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูบ้านนะครับหรือห้องต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้อยู่อาศัย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้วนะเจ้าของบ้านก็จะเชิญผู้ที่มาร่วมงานนะครับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องทุกคนร่วมรับประทานอาหารกันนะครับแขกเหรื่อก็จะกล่าวอวยพรมอบของขวัญขึ้นบ้านใหม่ก็อาจจะมีกิจกรรมบันเทิงเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ก็เป็นพิธีที่เราจะเห็นว่าปรากฏในการขึ้นบ้านใหม่ร่วมสมัยนะครับทีนี้ครึ่งหลังนะครับผมจะขออนุญาตหยิบยก ความหลังความรู้เรื่องเก่าๆนะเกี่ยวกับประเพณีการขึ้นบ้านใหม่ที่เป็นคติโบราณนะครับเราจะมีการประดิษฐ์ชื่อเอาไว้เรียกง่ายๆคล้องจองกัน ต้องขอขอบคุณหนังสือนานาสาระภาษาและหนังสือไทยฉบับราชบัณฑิตยสภานะครับที่จัดพิมพ์เนื่องใน วันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช 2565 นะครับ จะขอนำเนื้อหาบางส่วนนะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นบ้านใหม่ที่เป็นคติโบราณนะครับก็คือไก่ขาวไม้เท้าผีสิงและหญิงรูปงามตามคติโบราณนะครับมนุษย์หรือว่าผู้คนเนี่ยต่างก็มีความเชื่อว่า ถ้าหากผู้ใดจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่จะต้องมีของสำคัญ3อย่างที่จะทำให้ก่อให้เกิดสิริมงคลนะครับซึ่งก็ มีไก่สีขาวนะฮะมีไม้เท้าแล้วก็มีผู้หญิงสวยนะครับเรื่องนี้เนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในหนังสือทวีปัญญานะครับใน ฉบับที่ตีพิมพ์เมื่อพุทธศักราช 2447 ในขณะนั้นพระองค์ดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแล้วก็ทรงใช้นามปากกาว่าวชิราวุโธนะครับซึ่งทรงอธิบายคติความเชื่อนี้นะครับเอาไว้ว่า ธรรมดาผู้ซึ่งจะเป็นผู้ปกครองเคหสถานย่อมต้องถือเวลาเป็นสิ่งสำคัญ จึงจะต้องมีไก่ไว้เป็นเครื่องสังเกตเวลาแทนนาฬิกา ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีผู้ใดคิดขึ้น ประการหนึ่งผู้ปกครองเคหสถานย่อมต้องมีหน้าที่ป้องกันภยันตราย ซึ่งอาจจะมีผู้มาถึงอยู่ในความปกครองของตน เพราะฉะนั้นจำจะต้องมีศาสตราหรืออาวุธอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งได้แก่ไม้เท้าผีสิงชนี้ หญิงรูปงามนั้นก็หมายถึงเอาภรรยา ซึ่งต้องใจสามี ธรรมดาผู้ปกครองเคหสถานย่อมมีกิจธุระ ดูแลการงานต่างๆ ถ้าต้องมัวเป็นห่วงในการที่เรียกว่าการบ้านเรือนเป็นต้นชนี้ ก็จะเป็นเครื่องให้เกิดกังวล จนมิอาจจะกระทำการใหญ่ได้เต็มสติกำลัง เพราะฉะนั้นจึงอาศัยภรรยา ซึ่งต้องเอาใจช่วยเป็นธุระในส่วนการบ้านเรือน สำหรับต้นเหตุที่ผู้คนเชื่อในเรื่องไก่ขาวไม้เท้าผีสิงหญิงรูปงามนั้นนะครับ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์ว่า ต้นเรื่องเนี่ยอยู่ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาชื่อ มงคลทีปนีนะครับ ตอนปุพเพกตะปุญญตานะซึ่งเอาต้นเรื่องแห่งชาดกชื่อสิริโจรชาดกนะซึ่งอธิบายเกี่ยวกับสิริของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะครับ มีความโดยสรุปดังนี้ อนาถบิณฑิกเศรษฐีนะเดิมเนี่ยมีฐานะยากจน แต่ต่อมาเนี่ยกลับร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ก็ทำให้พราหมณ์ชื่อ สิริลักขณะนะอยากได้สิริมงคลของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมาเป็นของตนนะครับ ซึ่งมีการคิดอุบายล่อลวงถ่ายเท สิริมงคลของเศรษฐีนะครับ ก็จึงเดินทางไปยังบ้านเศรษฐี แล้วก็ เห็นว่าอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยนะครับมีสิริสถิตอยู่ที่หงอนไก่ขาวนะฮะเมื่อเศรษฐีถามถึงเหตุที่มาเยือนนะครับ พราหมณ์ก็ตอบไปว่ามาเพื่อขอไก่ขาว ขณะนั้นเนี่ยพราหมณ์กำลังสอนมนต์ให้เด็กหนุ่ม500คนนะครับ แต่ไก่ของพราหมณ์ขันไม่ตรงเวลา ก็ทำให้เกิดปัญหา ได้ทราบว่าไก่ของท่านเศรษฐีขันถูกต้องตามเวลาจึงเดินทางมาขอไก่ขาวจากท่าน นะครับ ท่านเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ยอมยกไก่ขาวให้พราหมณ์ แต่พราหมณ์สิริลักษณะก็เห็นว่าสิริของเศรษฐีเนี่ยนะครับได้เคลื่อนย้ายจากไก่ขาวไปที่ดวงแก้วมณีแล้ว จึงทำอุบายขอดวงแก้วมณีอีก ซึ่งเศรษฐีก็ยอมยกให้นะครับ แต่หลังจากนั้นสิริของเศรษฐีก็เคลื่อนย้ายไปอยู่ในไม้เท้าผีสิงของเศรษฐีนะครับ พราหมณ์ก็ยังไม่ ลดความพยายามขอไม้เท้าผีสิงอีก ซึ่งเศรษฐีก็ยอมยกให้นะสุดท้ายแล้วสิริเคลื่อนจากไม้เท้าไปสถิตที่ศีรษะของภรรยาอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พราหมณ์ยังรู้ว่าตนไม่อาจแย่งสิริจากเศรษฐีได้นะครับ ก็ได้เล่าความจริงแล้วก็กล่าวยกย่องเศรษฐีว่า ของทั้งสามสิ่งซึ่งยกให้แก่ข้าพเจ้าแล้วนั้น ขอท่านจงรับกลับคืนไปตามเดิมเถิด ขอท่านผู้มีสิริอันงามชนี้จงมีความเจริญ ครอบครองเคหสถาน ครอบครองบริวารของท่านต่อไป เมื่อพราหมณ์สิริลักขณะกลับไปแล้วนะครับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เข้าไปเฝ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะพระพุทธองค์ทรงฟังแล้วก็ตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าสิริย่อมเป็นของบุคคลเฉพาะตัวเมื่อเกิดขึ้นแล้วผู้อื่นมิอาจแย่งชิงลอบลักเอาสิรินั้นไปได้ ท้ายที่สุดพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้ทรงสรุปว่า หากผู้ใดยังตะขิดตะขวงในใจที่จะจัดการเรื่องไก่ขาว ไม้เท้าผีสิงผู้หญิงรูปงามให้ถูกต้องตามแบบการขึ้นเรือนตามคติโบราณแล้ว ได้ทราบถึงความเป็นมาดังกล่าวคงจะสิ้นความสงสัยและความตะขิดตะขวงในใจในการพยายามหาของมงคล3อย่าง ไว้ให้พร้อมในการขึ้นเรือนเพื่อให้เป็นที่สถิตแห่งสิริมงคลของตนนะครับ อย่างไรก็ตามทุกท่านครับมีคำอธิบายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ทรงประทานถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ในหนังสือเรื่องสารสมเด็จเล่ม4นะครับลายพระหัตถ์ลงวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2477 มีความว่า นึกเขาได้อย่างหนึ่งมีตำราจีนว่าของสำคัญสำหรับเรือนนั้นคือไก่ขาวไม้เท้าผีสิงผู้หญิงรูปงาม นะใครจะผูกกันให้คล้องจองก็ไม่ทราบ แต่ดูเหมือนสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยทรงใช้คตินี้เมื่อขึ้นพระที่นั่งเวหาจำรูนหรือเรือนต้นนึกได้แต่เท่านี้ทุกท่านจะเห็นว่าในพระราชพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรของสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ทุกท่านจะเห็นไก่ขาวและไม้เท้าในการเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเฉลิมพระราชมณเฑียรนะครับที่พระราชวงศ์ฝ่ายในต้องอัญเชิญตามเสด็จเมื่อขึ้นพระแท่นบรรทมนะครับเมื่อแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเสวยราชสมบัตินะครับซึ่งเป็นพระราชพิธีต่อเนื่องกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับเครื่องเฉลิมพระราชมณเฑียรและเครื่องราชูประโภคที่ต้องเชิญขึ้นในพระราชพิธีนี้ประกอบด้วยเทียนนะครับพระแสงพระแส้หางช้างเผือกธารพระกรศักดิ์สิทธิ์และไก่ขาว ศิลาบทพานพืชกุญแจทองจันหมากวิลาพานฟักพระสุพรรณสี พานพระศรีและพานพระกล้องนะครับ ข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีคติที่กำกับเอาไว้อย่างที่ได้เล่าให้ทุกท่านฟังว่าไก่ขาวไม้เท้าผีสิงและหญิงรูปงามนะครับล้วนแล้วแต่มีที่มาอธิบายได้ไก่ขาวก็มีประโยชน์ในด้านของการบอกเวลานะครับไม้เท้าก็จะเป็นศัสตราวุธไว้เป็นเครื่องป้องกันเคหสถานและหญิงรูปงามนั้นก็เป็นภรรยาที่จะคอยดูแลบ้านเรือนนะครับทุกท่านครับเราได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในวันศุกร์หน้าเวลาประมาณ 8:00 นถึง 8:30 น.กับรายการคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังทางสถานีวิทยุ NURADIO สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณและสวัสดีครับ